แต่งงานมา 14 ปีมีบุตร 1 คนอายุ 14 นะครับบุตรอายุ 14 อ๋อก็อายุแต่งงานเท่าอายุบุตรนะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการแต่งแบบคลุมถุงชนตลอดเวลาที่ด้วยกันมาทะเลาะถกเถียงกันเป็นประจำเพราะต่างคนต่างก็ไม่ยอมจนดิฉันรู้สึกเหนื่อยและเบื่อนะฮะเรื่องไม่ดีเมื่อ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกดิฉันได้ไปสนิทกับญาติของสามีคนหนึ่งซึ่งญาติคนนี้มีครอบครัวแล้วเป็นผู้ชายและด้วยความสนิทสนมกันมากเกินไปเรื่องที่ไม่ดีไม่งาม ก็เกิดขึ้น ตลอด 7 ปีที่ผ่านมาดิฉันเหมือนตกนรกทั้งเป็น รู้สึกเป็นหญิงที่ไม่ดีต้องตกอยู่ในสภาพนี้เป็นทั้งเมียน้อยและเมียหลวงในเวลาเดียวกัน ทำอย่างไรกับชีวิตดิฉันดีคะขอให้คุณหมอช่วยชี้ทางสว่างให้หน่อยเพราะทุกวันนี้ดิฉันเหนื่อยท้อแท้ไม่อยากอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปโอ้โห
การคลุมถุงชนเนี่ย ถ้าทั้งคู่เนี่ยเขาไม่รักกันและไม่รู้จักไม่เข้าใจนิสัยใจคอกันนะคะการที่จะมีชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากนะคะอันนี้เราทราบดีโดยเฉพาะผู้หญิง
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความสุขทางเพศแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยความรัก มาก่อนเซ็กผู้ชายเนี่ยถึงแม้ว่าไม่มีความรักแต่ผู้หญิงหน้าตาดีหรือ มีรูปร่างลักษณะอะไรที่อาจจะ
ถูกใจ
ดึงดูดใจทางเพศก็มีความสุขทางเพศได้
มีความสุขได้
นะคะซึ่งจะแตกต่างกับผู้หญิง
ครับ
เพราะฉะนั้น รายนี้เนี่ยไม่ได้มีความรักกันมาก่อนแถมแต่งงานกันไปแล้วก็เข้ากันไม่ค่อยได้ด้วยใช่ไหมคะทะเลาะเบาะแว้งกัน
ทะเลาะกันครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตสมรสของ คุณทั้งคู่เนี่ยนะคะก็คงจะพอเดาได้ว่า ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าที่ควร
ครับ
ดังนั้นโอกาสที่จะมีบุคคลที่3เข้ามาในชีวิตเนี่ยมันง่ายมาก นะคะโดยเฉพาะถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่ให้ความอบอุ่นทางใจหรือว่าเป็นที่ปรึกษาได้เนี่ย มันก็อาจจะสนิทสนมกันจนเกินเลย จนเกิดเรื่องอย่างที่ว่านะคะ
ครับ
ทีนี้มันเกิดแล้วเนี่ย ผู้หญิงดีๆทั่วไปมักจะมีความรู้สึกผิดนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนนอกใจสามี
ครับ
นะขณะเดียวกันนอกจากรู้สึกผิดแล้วถึงแม้สามีจับไม่ได้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่ารู้ตัวว่าเราทำอะไรไม่ถูกต้อง แล้วก็ถ้าสามีเกิดจับได้เรื่องมันจะไปยิ่งไปกันใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยพยายามจะแก้ปัญหาโดยพยายามจะขอยุติความสัมพันธ์ทางเพศกับ
ครับ
คุณบุคคลที่3ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยดิฉันก็ว่าเป็นเรื่องที่ควรจะ
เป็นเรื่องเหมาะสม
สนับสนุนนะคะเป็นเรื่องเหมาะสมแต่ตอนนี้ก็ปฏิขัดว่ามีอุปสรรคว่าจะทำไม่ได้เพราะฝ่ายชายเขามีปัญหา
ครับครับ ครับ
พอจะทำแกก็
คือจะดึง
จะเป็นจะตาย
อา
มันมีแรงดึงจากฝ่ายโน้นเหมือนกัน
ค่ะถึงกับพยายามจะฆ่าตัวตายหรือไม่ก็เป็นลมเป็นแล้งต้องหามเข้าโรงพยาบาล
ครับ
ซึ่งฝ่ายหญิงก็คงจะอึดอัดใจในเรื่องนี้นะคะก็คงกลัวว่าทำอะไรรุนแรงหรือทำอะไรที่มัน เฉียบขาดเกินไปเนี่ย กลัวว่าฝ่ายชายเขาจะมีอันตรายมีปัญหาสุขภาพ แต่ดิฉันคิดว่านะคะ มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยจะทำตัวเป็นแม่พระนี่คงไม่ได้ นะคะต้องนึกถึงว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ แล้วก็เราเองเนี่ยก็เครียด อย่างคุณสุภาพสตรีรายนี้เล่ามาว่าเคยพยายามฆ่าตัวตายโดยการทานยานะคะซึ่งอันนี้ก็แสดงว่าไม่สามารถที่จะปรับตัวกับ ความเครียดที่เกิดขึ้นได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันว่าอย่าทำตัวเป็นแม่พระ นะคะคิดว่าอะไรที่มันถูกต้องเราทำเนี่ยถึงแม้ว่าผลกระทบมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้มันเป็นแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบตัวเขาเองด้วยนะคะเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันตบมือข้างเดียวไม่ดังอ่ะมันสองข้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อ มันไม่ถูกต้องมันก็ควรจะต้องแก้ไข เดี๋ยวเราคิดว่าอันนี้น่า จะต้อง
ฟังอาจารย์พูดเหมือนกับต้องตัดสิน
ทำใจ ต้องตัดสินใจ
ใจให้เด็ดขาด
ให้เด็ดขาด
ก็ค่อยๆแก้ไป
กำลังใจนะคะให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องค่ะ
Mambo number 5.